สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมาคุย เรื่องประวัติศาสตร์ ของอาวุธปืน ก็คือจะเล่าถึงการพัฒนา ของกลไกอำนวยการยิง ตั้งแต่ แรกเลยมา เราจะไม่พูดถึงว่าจีนเป็นคนคิดดินปืนหรืออะไรนะครับ เพราะว่า ในที่สุดแล้ววันนี้ ยังพิสูจน์ไม่ได้ครับว่าจีนเป็นคนคิดหรือฝรั่งเป็นคนคิด มันก็จะค้านกับตำราเก่าที่ว่าจีนเป็นคนคิดดินปืน เพราะว่ามันก็มี การค้นพบใหม่ๆว่าฝรั่งเนี่ยเป็นเป็นคนคิดดินปืนขึ้นมา ก็ทำให้การเรียนประวัติศาสตร์นี่มันก็เปลี่ยนไป คือตอนแรกเนี่ย ก็ระบบแรกเลยก็ไม่มีชื่อระบบครับ ก็คือเอาไฟอ่ะ ไฟไป จ่อใส่ รู ที่ เป็นกระบอกนะครับ แล้วก็มีรูออกมา แล้วไอ้ไฟมันก็ทำให้ดินปืนในกระบอกมันจุดระเบิดขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นยุคแรกๆ ก็อันนี้เราไม่ไม่ต้องพูดถึง เราจะมาเริ่มพูดถึง ปืน ระบบอำนวยการยิงแบบ Matchlock Matchlock นี่ก็คือ ใช้เชือกชนวนครับ เชือกชนวนเนี่ยมันก็ จะทำจากหลายอย่าง แต่ก็คือโดยรวมแล้วก็คือเป็นเชือกเนี่ยแหละ ที่มีการ ทำให้มันจุดติดไฟ มีไฟคุๆอยู่ตลอดเวลา บางทีก็ ใส่เป็นเชือกที่ชุบกับ หรือคลุกกับดินปืนก็มี แล้วก็มีสูตรของเขาว่าต้องเอาไปคลุกเยี่ยวชุบเยี่ยวอะไรก็มีเหมือนกัน ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่ตำรา แล้วแต่แต่ละชาติแต่ละที่ที่เขาจะทำแต่สรุปก็คือมันเป็นเชือกชนวนเนี่ยแหละ แล้วก็ พอจะยิงก็เหนี่ยวไกไอ้ไกมันก็จะมีกลไกไม่ไม่ต้องไม่ได้กลไกซับซ้อนนะครับ ก็เป็นคานกระดก ให้ไอ้เชือกชนวนอ่ะมันมันลงมาจิ้ม มาจิ้มใส่ดินปืนที่ที่หู หูซึ่งมีรู ที่โรยดินปืนไว้แล้วก็มีรูต่อเข้าไปในลำกล้อง เพื่อจุดระเบิด อันนี้ก็ บ้านเราภาษาบ้านเราเรียกว่าปืนคาบชุด ปืนคาบชุดเนี่ย เข้ามาก็ประมาณสมัยอยุธยา คือประมาณสมัยพระมหาธรรมราชา ซึ่งเป็น พ่อของพระนเรศวรยังหนุ่มๆอยู่ หรือสมัยพระศรีสุริโยไทยก็ประมาณนั้นแหละครับที่ปืนคาบชุดเข้ามา คือปืนคาบชุดเนี่ยเข้ามา ด้วยการแผ่มาเรื่อยๆแพร่มาเรื่อยๆจากจากฝรั่งมาเปอร์เซียมาอินเดีย จนมาถึงพม่าแล้วก็มาถึงไทย ปืนคาบชุดเนี่ยเป็นเหตุที่ทำให้พระเจ้าบุเรงนองเนี่ยพระเจ้าสิบทิศเนี่ยผู้ชนะสิบทิศเนี่ยชนะสิบทิศเพราะว่าในย่านนี้ พระเจ้าบุเรงนองใช้ใช้ปืนก่อน ก่อนชาติอื่น ก็ชาติอื่นยังใช้ดาบใช้ธนูใช้อะไรหอก อะไรกันอยู่สู้ไม่ได้ครับสู้ไม่ได้แน่นอน แล้วพระเจ้าบุเรงนองเนี่ยเขา เอาวิธีการรบ ของฝรั่งโปรตุเกสมาก็คือจ้างมาเลย หนึ่งก็คือจ้างมาลบสองก็คือจ้างมาฝึกทหาร รบแบบฝรั่ง ด้วยอาวุธฝรั่งก็คือรบแบบใหม่ด้วยอาวุธสมัยใหม่ มันก็ต้องชนะอะครับ ก็ชนะ แน่นอน อันเนี้ยก็จะ เรียนว่า ใน ในภาพยนตร์ ปืนพระแสงปืนข้ามแม่น้ำสะโตงอ่ะ เป็นปืนคาบศิลาไม่ใช่ปืนคาบชุด ดังนั้นนะผิดครับ จริงๆต้องเป็นปืนคาบชุด ปืนคาบชุดเนี่ยก็คือแมชล็อกเนี่ย ใช้กันอยู่ จนถึง สมัย สมเด็จพระเอกาทศรส จึงจะมีปืนคาบศิลาขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยสมัยพระนเรศวรเนี่ยไม่มีปืนคาบศิลาแน่นอนเพราะปืนคาบศิลามามีปลายสมัยสมเด็จพระเอกาทศรสแล้ว ก็ในหนังก็ผิดครับหน้าตาก็ผิดหน้าตาก็ไม่ใช่อย่างนั้น เพราะว่า ในในหนังเนี่ยจะเป็นลักษณะของปืนโปรตุเกสทรงเป็นเป็นปืนปืนฝรั่งแต่ไทยเราไม่ได้ใช้แบบนั้นไทยเราอ่ะบอกว่าปืนแบบฝรั่งมันยาวเกินไป แล้วมันเกะกะมันใช้กับภูมิประเทศของไทยไม่ได้ ไทยเราก็จะตัด ตัดพันท้ายสั้นๆเป็นด้ามปืนพก แล้วก็ลำกล้องก็จะไม่ยาวลำกล้องจะยาวประมาณสองศอก เป็นอย่างมาก ก็สองศอกก็อ่าศอกผมก็ถือว่ามาตรฐานนะเอาประมาณ ประมาณ ห้าสิบหกสิบเซนอะอะประมาณนี้แหละครับ ไม่รู้ว่าศอกหนึ่งเท่าไหร่เนาะก็ประมาณนี้แหละห้าสิบหกสิบเซน แล้วก็ลำกล้องเนี่ยใหญ่ ลำกล้องใหญ่ประมาณ เกือบเกือบนิ้วอะเส้นผ่าศูนย์กลางเกือบเกือบนิ้ว ปืนแบบนี้เป็นปืนที่ไทยเนี่ยทำส่งออก เพราะไทยเนี่ยทำลำกล้องปืนเก่งมากครับ ไอตัวกลไกอ่ะมันไม่มีมันไม่มีไม่ไม่มีกลไกอะไรเลยคือมันเป็นแค่คานกระดกลงมา แล้วก็ไอตรงปลายคานเนี่ยเขาก็จะหนีบไปอย่างเงี้ยมันก็พอเหนี่ยวไกมันก็กระดกลงมาแบบเนี้ยไอปลายเนี่ยมันก็มีไอเชือกชนวนติดอยู่แค่นี้เองดังนั้นมันไม่มีกลไกอะไรใครก็ทำได้ แต่ที่ไทยเราเนี่ยทำได้ดีคือลำกล้อง ของไทยเนี่ย คือเนื่องจากว่าไทยเราได้ ได้วิชามาจากทางพวกแขก ฝรั่งเนี่ยเขาจะเป็นเหล็ก เหล็กหนาๆ แล้วก็เอามาตีรอบแกนหุ้มรอบแกน ไอ้แกนเนี่ยก็จะชักออก แต่ของไทยเราเนี่ยจะเป็นเหล็ก ตีแผ่นเหล็กให้เป็นเหล็กแผ่นบางๆ แล้วก็มาพันรอบแกนหลายๆรอบของฝรั่งมันพันรอบเดียวมันก็พับขึ้นมาทีเดียวของไทยพันหลายรอบ ของไทยเนี่ยลำกล้องจึงแข็งแรงมาก ต่อมาเนี่ยเนื่องจากว่าไทยทำลำกล้องปืนเก่งมากก็เลยส่งออกส่งออกไปที่ญี่ปุ่นเยอะมาก แลกกับอะไรญี่ปุ่นมันไม่มีอะไรขายเราแล้วครับนอกจากดาบ แลกกับดาบ ดาบก็ดาบซามูไรเนี่ยแหละดาบคาตานะเนี่ยแหละครับ ดาบไทยสมัย พระนเรศวรเนี่ยจริงๆแล้วจึงเป็นดาบญี่ปุ่นครับ เพราะว่าเอาไปแลกเอาปืนไปแลกดาบ แต่เอามาใส่ด้ามแบบไทย แต่ตัวใบดาบเนี่ยเป็นใบดาบซามูไรเลย อันเนี้ยมี มีหลักฐานมากมายเลย คือ ระดับ แม่ทัพหรือตั้งแต่ระดับนายกองขึ้นไปเลยด้วยซ้ำก็ประมาณผู้ผู้กองเนี่ยแหละยันผบ.เลยจะใช้ดาบญี่ปุ่น เพราะมันคือดาบที่ดีที่สุด ไม่ใช่ดาบไทยครับดาบไทยเอาไว้ชาวบ้านใช้ เพราะชาวบ้านก็รบก็ไม่ได้ฝึกวิชาอะไรมาอยู่แล้วดาบดีไม่ดีมันก็มันก็ตายเหมือนกันไม่มีประโยชน์ ญี่ปุ่นเนี่ยชอบปืนจากไทยมากแล้วต่อมาเนี่ยเขาก็พยายามผลิตเอง เปิดคลิปดู YouTube ครับปืนญี่ปุ่นหาว่า Japanese Matchlock นั่นแหละครับปืนแบบที่ไทยเราส่งออกแล้วญี่ปุ่นไปเลียนแบบ ที่เวลายิงเนี่ยเขาจะจะไม่ได้ไม่ได้เอาไป ที่ที่ไหล่นะเขาจะเอาด้ามเนี่ยมันมันแนบอยู่ที่ที่แก้ม เนี่ยแหละครับปืนไทยก็ยิงแบบนั้นสมัยนั้น แต่ฝรั่งเนี่ยมันไม่ได้ยิงแบบนั้นฝรั่งมันเอาพันท้ายไปใส่ที่ที่ไหล่ แล้วก็มีขาไม้ค้ำด้วยแต่ไทยเราไม่ใช้ไทยเราบอกว่ามันยาวมันเกะกะมันใช้ไม่ได้ในในภูมิประเทศแบบเรา คือถ้าใครเคยไปโปรตุเกสเคยไปสเปนเนี่ยจะพบว่าเมืองมันเนี่ยค่อนข้างจะไม่มีต้นไม้มันใช้ปืนยาวๆได้ครับแต่บ้านเราเนี่ย สมัยเนี้ยลองดูนะครับ ต้นไม้มันเยอะ คุณพก เอาปืนที่ยาวแบบแม่งสองเมตรเหมือนในหนังเนี่ย มันมันเป็นไปไม่ได้แล้วยิ่งมีด้งมีด้ามโอ้โห กระบอกมาเริ่มเทิมเนี่ยเป็นไปไม่ได้ครับเอาไปไม่ได้พกใช้ไม่ได้เราก็ทำแบบของเราแล้วใช้ได้ดีแล้วญี่ปุ่นก็ชอบ อ่า ปืนแบบนี้มันก็จะมีปัญหาครับ ปืนแมชล็อกเนี่ยปืนคาบชุดเนี่ยมันจะมีปัญหา คือ มันเป็นไฟเป็นเชือกชนวนใช่ไหมถ้าฝนตกเนี่ยอ่าเหมือนบุหรี่อย่างเงี้ยครับมันมันก็เออมันเป็นลักษณะการลามเหมือนบุหรี่ค่อยๆลาม ถ้าฝนตกดับครับ ถ้าคุณเผลอไปทำอะไรโดนมันมันก็ดับครับ ก็ยิงไม่ได้แล้วเวลาคุณจะยิงเนี่ยคุณจะใช้เนี่ยคุณจะต้องจุดมันไว้แล้วระวังอย่าให้มันดับเพราะสมัยก่อนไม่ได้มีไฟแช็กครับ ก็ต้องแชะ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 กัน โดยหินน่ะไอหินหินไฟอ่ะหินเหล็กไฟอ่ะหินไฟอ่ะแช่แช่แล้วก็จะติดครับมันไม่ใช่ติดง่ายๆถ้ามันดับนี่คือจบเขาก็จะต้องโอ้โหป้องมีระบบป้องกันเอาเชือกแอบไว้ แล้วพอจะยิงก็เอามาเสียบกับไอ้ไอ้กลไกหัวนก มันมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยได้ผลครับแต่มันก็ดีกว่าดีกว่าดาบดีกว่าธนู เพราะมันมันแรงครับ คือใส่เกราะเนี่ย มันมันก็ยิงทะลุเกราะเหล็กยิงทะลุสบายเลย คืออาวุธเนี่ยเขาก็จะพัฒนาพัฒนากันมามีอาวุธก็ต้องมีเครื่องป้องกันไอ้เครื่องป้องกันที่เอาไว้ป้องกันธนูเนี่ยป้องกันดาบมันกันปืนไม่ได้ ในทางกลับกันไอ้เครื่องป้องกันที่ป้องกันปืนเนี่ยมันก็กันดาบกันธนูไม่ได้ มันก็เปลี่ยนเปลี่ยนกันไป อ่าต่อมา เดี๋ยววันหลังเราค่อยมาคุยกันลึกๆเรื่องเรื่องพวกนี้อันนี้วันนี้จะเล่าแบบคร่าวๆต่อมาก็สมัยปลายสมเด็จพระเอกาทศรสก็จะ เริ่มมีฝรั่งมันคิดปืนคาบศิลาขึ้นมาได้ คิดได้ปั๊บก็ มาตามเรือครับ สองสาม ปีก็มาถึงเมืองไทยละ ก็ตามว่าเรือมันมามันก็มาถึงอ่ะปืนคาบศิลาเนี่ยก็คือ มีนกนกแล้วมันก็คาบ ไอ้นกอ่ะมันก็คาบหินศิลาก็คือหินนะครับคาบหินหินไฟอ่ะ แล้วก็มีกลไกเป็นสปริงให้มันดีดพอเราเหนี่ยวไกไอ้มันก็ปลดล็อกมันก็ดีดนกมันก็ดีดไอ้หินไฟก็ไปกระแทกกับไอ้ไอ้หูหู หูเออผมก็ไม่รู้จะเรียกอะไรอ่ะ มันกระแทกปั๊บก็เกิดประกายไฟลงไปจุดไฟที่ดินหู จากดินหูก็ลามเข้าไปจุดที่ในลำกล้องระเบิดตุ้มก็ยิงกระสุนออกไป หลักการก็มีแค่นี้แหละครับปืนคาบศิลา ปืนคาบศิลาเนี่ย ได้รับความนิยมมาจนถึงปลายสมัยปลายกรุงศรีอยุธยาเลย หรือต้นต้นกรุงรัตนโกสินทร์เลย กว่าที่จะมีปืนปืนแก๊ป ปืนคาบศิลาเนี่ยฝรั่งเรียกว่า flintlock flint ก็แปลว่าศิลาแปลว่าหินก้อนเล็กๆอ่ะก็คือหินไฟเนี่ยแหละครับ ล็อกก็ระบบล็อกอ่ะคือระบบกลไกมันอ่ะอะ ในระหว่างนั้นเนี่ยในระหว่างที่ปืนคาบศิลา ได้รับความนิยมเนี่ยมันก็มีปืน มีกลไกอีกแบบหนึ่งคือ wheel lock คือแทนที่ว่าจะใช้นกลงมาฟาดแล้วเกิดเปลวไฟมันก็ใช้ล้อหมุนมาหมุนสีกับหินไฟทำให้เกิดประกายไฟก็เหมือนไฟแช็กเนี่ยแหละครับอ่าอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็มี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 ไอ้ล้อกลมๆอ่ะอยู่ข้างในอ่ะนึกนึกออกเนาะก็คงเคยเห็นไฟแช็กกันนะ ล้อมันก็จะใหญ่แล้วก็มีสปริงคือพอเวลาจะยิงเนี่ยต้องต้องหมุนขึ้นลานไว้ก่อนแล้วมันก็ล็อกพอล็อกออกล็อกแล้วก็ดึงดึงไอ้ไอ้ที่หมุนออกไอ้ข้อเสือออกแล้วก็พอจะยิงก็เหนี่ยวไกมันก็ไอ้ล้อมันก็หมุนวีดมันก็ไปสีกับไอ้ ไอ้หิน ก็เกิดประกายไฟขึ้นมาจุดจุดระเบิดก็แค่นั้นล่ะ ไอ้ปืนแบบเนี้ย เจ้านายใน ในยุโรปอ่ะ พวกกษัตริย์พวกเจ้าชายฝรั่งเนี่ยเขานิยมกัน เพราะมันแพง แล้วมันก็เชื่อถือได้มากกว่า flintlock เพราะ flintlock มันกระแทกจังหวะเดียวปึ้ง ติดไม่ติดก็ไม่ก็มันก็ ต้องลุ้นอ่ะแต่ไอ้ wheel lock เนี่ยไอ้ปืนที่ใช้ล้อหมุนเนี่ย ยังไงมันก็ติดครับยังไงมันก็จุดติดเพราะว่ามันหมุนวีดอยู่ตั้งนมนาน ดังนั้นเนี่ย แต่เนื่องจากว่ามันแพงไง ระบบกลไกมันแพงการทำงานมันซับซ้อน ก็เลยใช้มีใช้แต่ใน เจ้านาย ในพวกเจ้าชายพวกกษัตริย์ บ้านเพื่อนผมก็มี คือมีเพื่อนเป็น เป็นเจ้าเจ้าเจ้าเป็นเจ้าที่อิตาลีที่เมืองมิลาน ก็ได้เห็นผมก็ได้เห็นตัวจริงๆนะแต่ก็ไม่ได้ลองยิงหรอกเพราะเขาก็ไม่ได้ยิงเขาก็ยิงไม่เป็นอ่ะเขาก็เออพาไปดู เฉยๆว่าเขาบ้านเขามีอะไรบ้างนะ ก็มันก็หาดูยากค่อนข้างหาดูยากเพราะว่ามันแพง เอาเป็นว่าส่วนมากก็จะใช้ flintlock เนี่ยแหละแล้ว flintlock มันก็ ก็ทำงานได้ได้ดี flintlock เนี่ยมันจะมีปัญหากับฝนน้อยกว่า น้อยกว่า matchlock เพราะว่า ไอหินไฟเนี่ย ไอมันก็ติดมันก็จุดติดได้ดีกว่าไอชนวนนะไอนี่มันโดนฝนมันก็ดับใช่ไหมแต่ไฟแช็กเนี่ยมันโดนฝนเนี่ย คุณปั่นๆหน่อยมันก็ติดก็เหมือนกัน แล้วก็ไอ ดินดินเนี่ยมันมีการปิดไว้ แบบ auto เปิด auto พอโดนกระแทกปั๊บมันก็ปึ๊บเปิดออกไป ต่างจากไอ้ matchlock ที่มันเป็นเลื่อนเลื่อนด้วยมือ เลื่อนเปิดปิดไอ้ดินดินหูด้วยมือ นี่เป็นไงครับเนี่ย matchlock ดับ เนี่ยแหละครับปัญหาของ matchlock จนเขาต้องพัฒนา flintlock ขึ้นมา เห็นไหมครับดับ ไม่น่าเชื่อนะก็ไม่ได้เปียกอะไรอยู่ดีก็ดับ ก็เป็นอย่างเงี้ย สมัยก่อนก็ มันก็ลำบากนะ จะจะฆ่ากันก็ลำบากก็ยังอุตส่าห์ฆ่ากันได้ตั้งมากมาย พอมา ต่อมาก็จาก จาก flintlock เนี่ย ก็มาถึงปืนแก๊ป cap lock เนี่ย สงสัยไหมว่าปืนแก๊ปมันมาจากไหนมันคืออะไรคำว่าแก๊ปเนี่ยแก๊ปมาจาก cap ปืนแก๊ปก็คือ cap ปืน cap lock ก็คือเปลี่ยนแนวคิดละไม่ใช้หงใช้หินบ้าบออะไรละมันยุ่งยากแล้วมันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ความ ปืนแก๊ปเนี่ยก็จะมามี ตอนประมาณที่แบบ ได้รับความนิยมเนี่ยประมาณสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์แล้วล่ะ ประมาณสมัยรัชกาลที่หนึ่ง หรือสมัยพระเจ้าตากก็เริ่มมีกันละ ก็คือเอา เอาสารที่ไวต่อการการกระแทกแล้วมันเกิดประกายไฟเนี่ยก็คือ ง่ายๆก็กล่องไม้ขีดอะ ไอหัวไม้ขีดกับไอข้างกล่องอะเอามาผสมกันแล้วก็เอามาใส่ไว้ในจอกเล็กๆก็คือแคปนั่นแหละ คือแคปก็คือหมวกอะ ก็เอามาใส่ไว้ในไอหมวกเล็กๆเนี่ยแล้วเวลายิงก็กระแทกปึ้ง ให้ไอไอไอ ไอสารเคมีเนี่ยมันกระแทกพอมันกระแทกมันก็เกิดการจุดระเบิดเกิดประกายไฟขึ้นมา อ่ะหลายท่านก็คงรู้จักไอ้แก๊ปแดงอะไรก็เหมือนกันนะหลักการเดียวกันก็คือสารตัวนี้แหละครับมันเกิดเกิดคิดขึ้นมาอันเนี้ย ข้อดีก็คือมัน มันใส่ไว้ในในไอ้เนี่ยมันก็สะดวกแล้วมันความน่าเชื่อถือมันสูงกว่าโดนฝนโดนความชื้นอะไรมันก็ไม่ค่อยมีปัญหากระแทกปึ้งมันก็ ระเบิด จากนั้นเนี่ย พอปืนแก๊ปมัน มัน มันก็มาถึงยุคที่เกิดปืนที่มีปลอกกระสุนขึ้นมาละ คือเมื่อก่อนเนี่ยมันจะต้องหยอดลูกหยอดใส่ดินปืนใส่หมอนรองหยอดลูกก็ตามตามกระทุ้งกระทุ้งกระแทงอะไรอย่างเงี้ย ก็มันช้า แล้วพอดีจังหวะตอนนั้นเนี่ยมันเกิดไอ้นี่ สงคราม สงครามที่อเมริกาแล้วสงครามในยุโรปก็เกิดก็เลย พัฒนาปืนที่มีปลอกกระสุนขึ้นมา อ่ะผมก็จะจบแค่ตรงนี้แหละก็คือจะเล่าหลักๆก็คือ Matchlock Flintlock แล้วก็มา Cap Lock แล้วก็มาปืนที่มีปลอกกระสุน ปืนที่มีปลอกกระสุนเนี่ย ที่เริ่มได้รับความนิยมแล้วก็ใช้กันแพร่หลายเนี่ย ผม เทียบแล้วประมาณสมัยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามรัชกาลที่สี่แล้วนะ สมัยรัชกาลที่สี่เนี่ยมี ทูตจากอเมริกาเอาปืน วินเชสเตอร์เข้ามาถวายรัชกาลที่สี่ ปืนวินเชสเตอร์คานเหวี่ยง อยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร สนใจก็ลองไปชมกันได้ก็มีปืนโบราณเยอะแยะมากมายแล้วคุณเห็นปืนโบราณสมัยพระนเรศวรเนี่ยคุณจะตกใจเลยว่าเอ๊ะ นี่มันปืนพกหรือมันปืนใหญ่ คือ ผมสงสัยมานานแล้วผมตั้งข้อสังเกตมานานแล้วว่า คนสมัยอยุธยาตอนสมัยพระนเรศวรเนี่ยต้องตัวใหญ่ ไม่ธรรมดาเพราะว่าแหวนน่ะ แหวนนี่ใหญ่ยังกับกำไลเลยนะ ส่วนปืนพกเนี่ย โอ้โหยาวประมาณประมาณเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าถ้าคนธรรมดาเนี่ยผมตัวเท่าเท่าผมเนี่ยร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ย ไม่น่าไม่น่าจะมีแหวนใหญ่ขนาดกำไลได้อะนะ อ่าอันนี้ คุณเมียขนของขยะ คือเรากำลังจัดบ้านกันอยู่ ไม่ต้องตกใจครับไม่ใช่แบบปรากฏการณ์พิเศษอะไร
อุ้ยแมงเม่า
อ่าแมงเม่ามาด้วยครับ คุณเมียบอกมีแมงเม่าแมงเม่ามันมา ปลวกก็เยอะแถวนี้มีจอมโป่งจอมปลวกอะไรโอ้โหเพียบเลยอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้เราคุยกันวันเสาร์อาทิตย์โดยเรื่องที่ไม่ค่อย เป็นสาระแต่ก็มีสาระก็ทำให้เราได้ทราบประวัติศาสตร์กันประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวผม ขอไปดูเรื่องแมงเม่าหน่อยครับเดี๋ยวมัน มากัดเอา ขอบคุณครับสวัสดีครับ
แมงเม่าไม่กัดหรอก